กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็ขอเวลาตรวจงานแต่อย่างที่ผมบอกนะถ้าเวลาตรวจงานรถสีขาวเนี่ยกับกลางแดดเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะมองอะไรไม่เห็นเลยแต่บอกว่ารถจะขาวจะใสมาก แต่ว่าจะใสยังไงเนี่ยมันก็จะมองแทบจะไม่เห็นเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็น E-Coupe นะครับที่ทำงานต่อเนื่องจากเมื่อวานเมื่อช่วงเช้าเราเพิ่งส่ง Fortuner สีดำไปแต่ตอนนี้เป็นส่วนของ E-Coupe สีขาวที่มาทำการเคลือบแก้วแบบ Mega Ceramic Pro นะครับใช้เวลาในการทำอยู่ที่ประมาณ 2 วัน นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับเบอร์สุดท้ายเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเข้าห้องอบอย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้าเป็นสีขาวเนี่ยถ้ามันตรวจงานกลางแดดมันจะเป็นอย่างเงี้ยมันจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าถ้าโอกาสดีๆเดี๋ยวตอนเย็นๆนะเดี๋ยวเราจะย้ายห้องนะครับ ไปอยู่ห้องสีดำเพื่อจะได้เห็นงานความเงางามแจ่มชัดแล้วก็มีความใสจริง ๆ ของรถสีขาวให้ดูกันอีกหนึ่งครั้ง แล้ววันนี้ยังมีคิวเคลือบแก้วเข้ามาอีกหนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูกันว่ารถเป็นรถอะไร ตอนนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณรถคันนี้ด้วยพี่แก้วนะครับ ที่ให้ความไว้วางใจนะครับ ต่อเนื่องจากการเคลือบ ฮาร์เลย์เดวิสันนะครับ มาเคลือบรถยนต์บ้างนะครับ รถยนต์นี่คืองานถนัดของเรา รถมอเตอร์ไซค์นี่คืองานอดิเรกนะครับ จะใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานเลยทีเดียวนะครับ แล้วตอนนี้นะฮะก็เสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้เข้าห้องอบกันเลยโอเคเข้าห้องอบกันเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะพามาดูกันในห้องเล็กน้อยนะฮะว่า เนี่ยเห็นในห้องมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ เข้าได้เลยทั้งล้อทั้งอะไรคันนี้หน่อยเขาบอกว่าคันนี้ใหม่มาก เป็นโมเดลที่ไม่ได้ใหม่ที่สุดนะครับ แต่ว่า ถ้าตอนนี้มันจะเป็น E 300ซึ่งหน้าหรือตัวมันจะใหญ่กว่านี้ แต่โมเดลตัวนี้ไฟหน้า รูปทรง จะเหมือนกับ E-Coupe ช่วงแรกๆนะครับ แต่ว่าผมว่าตัวนี้ไฟเฟยสวยมากนะครับนี่แล้วเราพาไปดูในห้องกันเล็กน้อยนะเวลาไปดูข้างนอกมันจะไม่เห็นอะไรเลย มันจะขาวไปหมดเลยนะครับ อันนี้พามาดูกันข้างในห้องเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้เห็นว่า หลังจากการทำเคลือบแก้วไปแล้วเนี่ยนะครับ มีความแตกต่างยังไงสำหรับรถสีขาวนะเราพามาดูกันในห้องเวลาโดนแสงไฟนีออนจะเห็นได้ชัดนะครับว่า ความวาวของรถอ่ะ มีให้เห็น ได้เยอะขึ้น แต่เนี่ยห้องตอนนี้เรียกว่าเขาเรียกสภาพแสงตอนข้างนอกตอนนี้สำหรับห้องนี้ค่อนข้างสว่าง จะไม่เห็นถึงความคมของสีขาวนะครับ ความใสสีขาวยังจะเห็นได้อีกนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูให้สวยงามกันอีกทีนึงในช่วงเย็นนะครับคันนี้กำหนดส่งวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าส่งวันนี้ได้ถ้าพี่แก้วยินดีจะมารับรถวันนี้ก็มารับรถได้เลยนะครับ ที่ร้านเป็นเคลือบเซรามิกนะครับ มีลูกค้ามาถามอยู่ในเฟซเนี้ยคุณธนพลนะฮะ คุณธนพลเนาะที่ร้านคือเคลือบแก้วที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกนะครับ ถามว่ามีการเคลือบเซรามิกไหมนะฮะอันนี้เป็นตอบคำถามนะตรงนี้เลยนะครับ หลายๆคนนะให้คำถามมาเยอะมากนะครับ ว่า เคลือบแก้วเนี่ยกับเซรามิกแตกต่างกันไหมนะครับ มันคือตัวเดียวกันนะครับเคลือบเซรามิกคือโครงสร้างของเซรามิกแต่ว่าที่ร้านผมมีแต่เคลือบแก้วที่มีโครงสร้างเป็นเซรามิกแล้วก็มีเซรามิกที่เป็นเคลือบแก้วครับก็คืออันเดียวกันนะครับที่ร้านก็คือเคลือบแก้วที่เป็นเซรามิกครับ งงไหมไม่งงเนาะโอเคนะ จะตอบว่ามี แค่นั้นแหละ <laughs> หลายๆคนนะฮะจะให้คำว่าเคลือบเซรามิกกับเคลือบแก้วที่แตกต่างออกไปจน ผู้ เขาเรียกว่า ลูกค้าหลายท่านสงสัยมา มากๆฮะว่าเอ๊ะที่ร้านมีเคลือบเซรามิกไหมต้องถามก่อนครับว่าเซรามิกกับเคลือบแก้วต่างกันยังไงฮะ ไม่ต่างฮะเพราะมันคือตัวเดียวกันนะฮะเพราะว่าเซรามิกเนี่ยคือโครงสร้างของเคลือบแก้วในสมัยใหม่นี้ที่ร้านไหนยังคงไม่มีเซรามิกหรือว่าไม่มีเคลือบแก้วที่เป็นเคลือบแก้วเซรามิกเนี่ยก็อาจจะต้อง เขาเรียกว่า up หน่อยนะครับ เปลี่ยนผลิตภัณฑ์นิดนึงเป็นรุ่นใหม่หมดแล้วที่ร้านผมเนี่ยที่ขวดให้เห็นอยู่ทุกวันจะเห็นอยู่ตลอดผมจะพาให้ลูกค้าได้ดูตลอดว่าน้ำยาของผมข้างขวดเขียนว่า นาโนเซรามิก นะฮะเพราะนั้นนะครับก็คือคงจะอันเดียวกันนะครับก็ร้านที่ร้านผมจะเป็นเคลือบเซรามิกแล้วแต่ผมยังคงว่าพูดว่าเคลือบแก้วอยู่เพื่อไม่ให้เพิ่มความสับสนของลูกค้ามากขึ้นไปกว่านี้นะฮะเคลือบเซรามิกนะครับถ้าต่อไปมันมีที่มันดีกว่าเซรามิกนี่ทำยังไงเนี่ย ผมเรียกว่าเคลือบแก้วรวมๆดีกว่าเนาะโอเคนะ ขอบคุณสำหรับคำถามมากๆเลยนะครับสำหรับคำถามนี้นะฮะต้องขอบคุณมากโอเคเดี๋ยวเราขอลา ไปทำงานต่อก่อนสำหรับวันนี้นะครับขอให้รถคันนี้ได้อบในห้องอบก่อนนะช่วงบ่ายยังไงเดี๋ยวเราจะขยับคันนี้ไปอยู่ในห้องเล็กแล้วมาถ่ายรูปกัน แล้วพามาดูความเงาในห้องมืดกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงนะครับตอนนี้บอกไว้เลยว่าร้อนแล้วร้อนมากๆนะครับเดี๋ยววันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing ขอลาออกจากห้องนี้ไปก่อนไม่ไหวนะครับสวัสดีครับ